เป็นไงคะ ระลึกชาติได้กี่คน ชาคะ
หืม
นี่คุณ แหม่มว่าลองมาสะกดจิตแหม่มดูบ้างดีไหมคะ
ทำไมครับ
ก็แหม่มอยากจะระลึกชาติได้บ้างอ่ะจะได้รู้ว่าชาติที่แล้วทำเวรทำกรรมอะไรไว้ชาติเนี้ยถึงได้เกิดมาเป็นแฟนกับคนอย่างคุณ
นี่แหม่ม เหลวไหลน่ะ
เหลวไหล เหลวไหลยังไงคะแล้วที่คุณน่ะหมกมุ่นอยู่กับมันน่ะไอ้เรื่องระลึกชาติอดีตชาติอะไรเนี่ย
ชิดซ้ายครับชิดซ้ายครับ
ช้าๆครับช้าๆช้า
เฮ้ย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 หยุดรถคันนั้นไว้หยุดรถคันนั้นไว้ หยุดไว้หยุดไว้ ขอโทษครับคุณสองคนกรุณาลงจากรถด้วยครับ ช้าๆนะครับช้าๆครับ
มีอะไรครับ
กรุณาลงจากรถด้วยครับช่วยเปิดท้ายรถหน่อยครับ
มีอะไรกันคะคุณ
คุณช่วยเปิดท้ายรถนะครับ
อะไรจ้ามีอะไรเปล่าจ้า
มีครับ ช่วยเปิดหน่อยครับ นั่นไงครับ มีศพเด็กอยู่ที่ท้ายรถครับ
ไหนจ้าไม่เห็นมีอะไรเลย
นั่นไงครับ
เข้าไปตรวจสอบดูอีกที
ไม่เห็นมีอะไรแล้วครับผู้กอง เมาหรือเปล่าครับจาน
ไม่ได้เมานะครับผมเห็นจริงๆครับ
บ้า คุณนี่ฉันตกใจหมดเลยอ่ะ
ขอโทษครับขอโทษจริงครับ
ไม่เป็นไรครับ
ช่วยปิดประตู
จ่าครับคือผมเป็นจิตแพทย์นะครับถ้าพรุ่งนี้มีเวลาว่างเนี่ยรบกวนไปที่คลินิกด้วยนี่นามบัตรนะครับ มีแผนที่อยู่นี้แล้ว
คือแต่ผมไม่ได้บ้านะครับ
ไปหาคุณหมอตามที่คุณหมอบอก
คือผม
ผมสั่งให้คุณไปคุณต้องไป ดูนะ ก็บาง
ผมเชื่อว่าจ่าคนนั้นเห็นจริงอย่างที่เขาพูด ผมเริ่มรู้สึก ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันมีอะไรบางอย่าง อะไรบางอย่างที่ทำให้ ไปไหนนะ
หมอกกำลังจางลง จางลง จางลง ผมเห็น ประตู ผมเห็นประตู
ประตูเป็นยังไง
ด้านหน้าเป็นเสาคู่กลมๆหนึ่งคู่ ประตูมีหลังคา มีจั่ว มีคล้ายๆช่อฟ้า
อ๋อคุณพยาบาลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันมาขอพบคุณหมอค่ะ
คุณหมอกำลังมีคนไข้อยู่ค่ะ
ดิฉันชื่อนางเกิดนามสกุลธรรมดานะคะขอพบคุณหมอหน่อยค่ะ
ค่ะ นัดคิวไว้ล่วงหน้าก่อนดีไหมคะแล้วค่อยมาวันหลังเพราะเสร็จคนไข้รายนี้แล้วไม่ทราบคุณหมอจะมีธุระที่ไหนต่อหรือเปล่าอะค่ะ
คุณหมอมีธุระต่อเหรอคะดิฉันขอพบก่อนเลยนะคะ
ไม่ได้ค่ะต้องนัดไว้ล่วงหน้าค่ะ
คุณพยาบาลดิฉันเดือดร้อนจริงๆนะคะ
ไม่ได้ค่ะพูดไม่รู้เรื่องนั่งใจเย็นๆค่ะ
ดิฉันต้อง เจอคุณหมอให้ได้ค่ะ
นั่งลงก่อนค่ะนั่งลงก่อนค่ะนั่งลงก่อนค่ะ
คุณพยาบาลดิฉันไหว้แล้วค่ะดิฉันขอพบคุณหมอหน่อยนะคะ
เอ๊ะ
ต้องนัดคิวต้องรอคิวคนมันจะเป็นประสาทนะมันอยู่ในสมองดิฉันตลอดเลยคุณพยาบาลฉันต้องนอนที่ไหนก็ต้องฝันเห็นไอ้ประตูบ้าๆนี่ตลอดเลยดิฉันจะทำยังไงดีมันปวดหัวมันอยู่ในสมองอยู่ในความทรงจำฉันตลอดเข้าใจหรือเปล่าคุณพยาบาล
บอกได้ไหมครับ ว่าพอคุณเปิดประตูบานนั้นเข้าไปแล้วคุณเห็นอะไรบ้าง
ตลาด คลองบางกอกน้อย 7 ตุลาคม 2484 ผมเห็นทหารญี่ปุ่นกำลัง เดินแถว ผมเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง เห็นเด็ก10 กว่าคนวิ่งออกมารับกับข้าว ที่ผมกับไอ้จ้อยถือมา ดีมากไอ้หนู เก่งสมกับที่ลุงสอนไว้
นี่ก็หมายความว่าคุณสองคนก็ฝันเห็นประตูบานนั้นเหมือนกันเหรอคะ
ค่ะ แล้วเหมือนมีอะไรบางอย่างเร่งให้หนูมาที่นี่
ใช่ ผมก็เหมือนกัน
โอ้ ไม่น่าเชื่อ หรือว่า เฮ้ยขนลุกอ่ะโอ้ยช่วยด้วยค่ะ
แล้วผมจะมาตามที่หมอนัดอีกครั้งนะครับ ขอตัวก่อนครับ
สวัสดีครับ
โอ้
คนไข้ใหม่3คนต้องการพบหมอให้ได้ในวันนี้ค่ะ
โอ้ยดิฉันเองค่ะดิฉันเองค่ะดิฉันไม่ไหวแล้วขอเถอะค่ะดิฉันก่อนนะคะไอ้ประตูบานนั้นมันอยู่ในสมองดิฉันตลอดมันปวดหัวทนไม่ไหวคุณหมอช่วยด้วยนะคะโอ้ย